สวัสดีชาวเมอริเชียและผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์น้ำ alkaline Merris นะฮะ วันนี้มีผู้คนสอบถามเข้ามาเยอะครับ เรื่องการเป็นตัวแทน การทำงาน การสร้างรายได้กับธุรกิจ Merris นะครับ ผมบอกเลยครับที่นี่เริ่มต้น0 บาทครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวฮะ วันนี้คุณสามารถติดต่อผู้ที่แชร์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอลิงก์สมัครลงทะเบียนฟรี และพวกเขาเนี่ยจะพาคุณไปทำความรู้จัก Merris มากขึ้น ว่า Merris เป็นอย่างไรดีอย่างไรต่อสุขภาพและที่สำคัญนะครับ วิธีการทำเงินกับ Merris นะฮะที่นี่เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับในการสอนงานออนไลน์กับคุณ ดังนั้นคุณไม่ต้องวิตกว่าคุณไม่เคยผ่านงานออนไลน์ ไม่เคยขายของออนไลน์ หรือไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์มาก่อน ไม่สำคัญครับ ที่นี่คุณสามารถเริ่มต้นได้ที่ Merris เพราะเรามีมืออาชีพคอยดูแลคุณทุกคลาสเลย ใครที่สนใจอย่าลืมนะฮะติดต่อผู้ที่แชร์วิดีโอนี้นะครับ แล้วคุณจะมาร่วมเป็น คุณจะได้เป็นครอบครัว Merris ของเราครับ